สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แกะ นาฬิกาแล้วครับให้ท่านได้ดู นาฬิกา ของเกาหลีใต้นะครับมีเขียนว่า โกเรียครับผมเนี่ยครับ ไม่ใช่ช่างซ่อมช่างอะไรนะครับช่างแกะนี่แหละครับ แกะดูครับดูข้างในครับ ประกอบไม่ได้แล้วก็โยน นี่ผมถอดออกมาแล้วครับผม เนี่ยแกะออกมาแล้วลักษณะอย่างนี้ครับเนี่ยครับยี่ห้อ จูเลียต นี่ครับ สภาพก็ สวยครับอันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็เด็กเขาให้มาอีกแหละครับพวกนี้ครับ จากกองขยะ นี่ผมทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่ครับตัวเครื่อง ทำความสะอาดเสร็จตัวเครื่องก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ สภาพก็ยังดีครับ ตอนได้มาสนิมเกอะ สกปรกเยอะ นี้ผมมากวาดล้าง พอดีว่ายี่ห้อนี้นี่ผมไม่เคยเจอครับไม่เคยได้สัมผัสกับมันหรอกครับ ดูชัดๆเนี่ยดูไม่ชัดเนี่ยครับโกเรียครับผมนี่ฮะ โกเรียยี่ห้ออะไรครับผมไม่ทราบเดี๋ยวไอ้ข้างบนเขียนว่าจูเลียต ของเกาหลีครับผม ไม่ใช่ของจีน หรือว่าของพี่ไทยเราหรอกครับ ของเกาหลีครับ หน้าปัดเขาก็ทำ สวยดีครับ แต่ดำๆข้างๆเนี่ยผมไม่ทราบว่า ไอ้ต้นฉบับมันอยู่จะอยู่อย่างนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับสีดำๆสีเทาๆเนี่ยครับ ผมลองทำความสะอาดดูเนี่ยครับมันก็เป็นอย่างนี้ฮะ ไม่กล้าทำความสะอาดเยอะ เดี๋ยวสีไอ้เขียวๆอ่อนๆนี่มันจะหลุดออกไปด้วย ครับจูเลียตครับ ตัวเครื่องก็ยังใช้ได้ 90% ตอนได้มาก็ประมาณ 60% นะครับนี่ก็มาล้างทำความสะอาด ใส่ถ่านแล้วก็ยังเดินอยู่ ข้างหน้าเขียนว่าโกเรียนะครับแต่ตัวเครื่องเขียนว่าเจแปนนะ เนี่ยครับ มองชัดหรือเปล่าไม่ทราบ นี่ครับเจแปน จูเลียตครับยี่ห้อ เห็นแปลกตาดีผมก็เลยเอาไม้ท่านได้ดู เอามาเปิดดูข้างในมันยังไงมันทำสวยดีครับหน้าปัดใหญ่มากครับ นี่ครับโอ้ใหญ่มาเริ่มตึบเลยอะครับ ดูครับ แกะมาชำรุดเยอะอันนี้ขาดไปหมดครับอันนี้ต้องลองเปลี่ยนลงดู นี่ครับ ชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับผมก็ไม่ได้จ้างซ่อมครับแต่อยากเห็นของที่มันแปลกๆก็เลยอยากจะเอามาท่านได้ดู ครับจูเลียต ผมเห็นยี่ห้อมันแปลกไม่เคยเจอครับ ความรู้น้อยครับไม่ค่อยได้เจอนาฬิกาแปลกๆก็เลยเอามาให้ท่านได้ดูครับ จูเลียตของเกาหลีครับนี่ครับโคเรียครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับผม